ตอนนี้เราจะพาไปดูจุดไฮไลท์ของอาคารคอนแวนต์หลังนี้นะคะชั้นที่น่าสนใจมากที่สุดคือชั้นบนนี้นะคะชั้นดาดฟ้าตรงนี้ว่าวิวหมื่นล้านแสนล้านและล้านล้านเป็นยังไงนะเพื่อนๆคะใครนะคะ ที่ยังไม่เคยเห็นวิวนะคะโซนย่านนี้นะคอนแวนต์เดี๋ยวหนุ่ยพาไปดูค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารให้เช่า สิ่งที่ผู้เช่าท่านเก่าฝากไว้ให้เราก็คือโคมไฟตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นของที่ระลึกนะคะ ที่ผู้เช่าท่านเดิมฝากไว้ให้เจ้าของบ้านนะคะ เป็นการตอบแทนที่เช่าพื้นที่แห่งนี้นะคะทำให้เงินงอกเงยและกิจการเติบโตมาแล้วนะคะ อันนี้ให้ชมพื้นที่โถงบันไดนี่เหมือนกันทุกชั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นไฮไลท์ชั้นดาดฟ้าเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ อันนี้ก็เวิร์กช็อปชั้นดาดฟ้าดูสิคะว่าวิวสวยงามอลังการแบบนี้นะคะ ชั้นดาดฟ้าของเราที่ผู้เช่าทำเพิ่มไว้ให้คือห้องน้ำค่ะเพราะฉะนั้นผู้เช่าท่านใหม่นี่สามารถใช้พื้นที่ห้องน้ำตรงนี้และอ่างล้างมือแบบนี้ได้นะคะ อันนี้เตรียมไว้ให้เนาะสำหรับเผื่อบางทีให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะพักผ่อนแล้วก็ relax ได้ แล้วก็ทำเป็นสวนทานอาหารชั้นบนได้ตกแต่งไว้ให้อย่างดีค่ะ อันนี้ห้องน้ำแยกชายกับหญิงเตรียมไว้ให้สำหรับพนักงานประมาณ หนึ่งร้อย ท่านสามารถเช่าพื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรามาดูวิวเนาะว่าตึกหลังนี้ชั้นบนชั้นที่ สี่ วิวแบบนี้นะคะนะคะใครที่มองหาวิวแบบนี้ทำเลดีแบบนี้กลางเมืองแบบนี้นะคะ ตรงนี้นี่ไม่น่าพลาดค่ะถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่หลังตึกนะ มองไปด้านหน้านะวิวที่เพื่อนจะได้เห็นนี่นะคะเห็นไหมคะเรามีวิวแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามฟากถนนคอนแวนต์กันนะคะ ด้านขวาของเราเป็น บี เอช เอ็น ค่ะนะคะศุภาลัยไอคอนนะคะ เป็นคอนโดย่านทำเลพรีเมียมแบบนี้แผนให้เห็นกว้างๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะว่ากว้างมาก สามารถทำเป็นลานกิจกรรม ส่วนของทานอาหารให้พนักงานได้นะคะ ออกกำลังกายโซนนี้ก็ได้สำหรับใครที่เห็นโอกาสนะคะทำเลโซนนี้ที่น่าสนใจนะคะสี่ชั้นพื้นที่มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร ถนนคอนแวนต์แห่งนี้ค่ะ